สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกสิณปีเพาะชื่อเล่นชื่อน้องบูมบูมครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุ10ขวบ11เดือนครับ
เล่นสนุกเกอร์มานานหรือยังครับ
เล่นมา3ปีกว่าๆแล้วครับ
ค่ะแล้วจะเล่นจนถึงเมื่อไหร่ครับ
จะเล่นจนถึงแบบโตเลยครับ แล้วก็ไป turn pro ที่อังกฤษ แล้วก็
อืม
เล่นมืออาชีพครับ
ครับผมแล้วก็ รู้สึกยังไงกับการแข่งขันรายการ James Wattana จูเนียร์คัพ2023 ครั้งที่ผ่านมาครับ
อ๋อ รู้สึกดีครับ ได้เจอเพื่อนด้วยครับ และอยากให้ลุงต๋องกับลุงตั้มจัดต่อๆไปหลายรายการครับ
ปกติน้องบูมแข่งขันรายการเด็กๆบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยครับ
อันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่1ของลุงต๋องกับลุงตั้มครับ
อยากให้มีรายการแบบนี้
อยากให้มีเยอะๆ แล้วก็อยากให้ ผู้สนับสนุนใจดีมา ทำให้ แข่งเยอะๆด้วยครับ
ผลงานของน้องบูมสำหรับรายการที่ผ่านมาเป็นยังไงมั่งครับ
ได้แชมป์U11 แล้วก็แพ้แชมป์U12 ครับ
ครับผมไหนลองเชิญชวนเพื่อนๆให้มาแข่งขันรายการของลุงตั้มลุงต๋อง
ครับขอเชิญเพื่อนๆมาเล่นสนุกเยอะๆ แล้วก็มาจะได้แข่งคู่ประลองเยอะๆครับ แล้วก็จะได้แข่งของลุงตั้มกับลุงต่อง แล้วก็จะได้มีสมาธิครับ ครับผม
มีอะไรทิ้งท้ายไหมครับ
ไม่มีครับ
แค่นี้นะครับบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ